คือน้ำคุณคุณ อันนี้อันแรกพี่น้องบ้าน เฮ้ย คือหยับหยับพี่น้องโอ้มีแต่ปลากิเดือด ปลากิเดือดพี่น้อง อุ้ย ไป เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวงาน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อย ก็จะมายามรอบอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ วันนี้กะ ฮ้อนพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้องช่วงนี้กะมีแต่มาใส่รอบใส่ปลาพี่น้อง ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฮะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม นี่ก็เป็นสาบัวครับพี่น้อง ข้าวที่แล้วเขาก็มายามคลิปที่แล้ว ก็ได้แดบแต้มหนึ่งอันสุดท้ายพี่น้อง อันนี้แหละครับผมที่ได้ปลาข้าวที่แล้ว คลิปนี้เขาก็สีมายามเบิ้งอีกพี่น้อง ก็จะมีปลาบ่ คือน้ำคุณๆอันนี้อันแรกพี่น้องบ้าน เฮ้ย คือหยับหยับพี่น้องโอ้มีแต่ปลากิเดือด ปลากิเดือดพี่น้อง อุ้ย อ้าว โอ้เดี๋ยวปลาคอตัวนึงพี่น้อง ตกใจเลยว่างู โอ้ปลากิเดือดกระไรพี่น้อง แต่ปลาคอน้ำ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ อันแรกก็แหกมันเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอันที่สอง โอ้มันตัวนี้ถือ อันนี้ถือสองเที่ยวเลยพี่น้องคลิปที่แล้วก็ถืออันนี้อันสุดท้ายอันนี้ยามอันอันแรกเลยพี่น้องมื้อนี้ หมานคือเก่าครับผม โอ้มันหยังมาเห็ดนี่เนาะมุนอุยปุย คุ้ยบ่พี่น้องมาลงน้ำนะ มาลุ้นอันที่สองกันเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้อันแรกหมาน อันที่สองจะเป็นยังไง มันลุ้นอันที่สองดูสิ โอ้อันนี้คือเงียบเหงาแท้ บ่บ่บ่ถือจักเทียพี่น้องอันนี้ อันนี้ประมาณพี่น้อง นะ เดี๋ยวจะย้ายหมองใส่พี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ฟังทางผุนว่า ก็ยังเหลืออีกน้องสาวหนึ่งพี่น้องอีกสามอัน อันแรกแหกมาเท่ากับหมานเลยพี่น้อง โอ้มันนี่มันมีแนวมาใส่ครับผม โอ้หมานปลาคอ อ๋อ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปยามอีกสามอันถามว่าหมานกับสิบไทยพี่น้องเบิ้งครับ ก็จะให้เบิ้งแค่สองอัน ถามมันหมานก็จะให้พี่น้องเบิ้งอีก ใส่สวยๆเลยพี่น้อง มองนี่เขาดีไปพี่น้องปลา อ่ะสวัสดีชาวโลก โอ้ยห่อนแดดขั้วขั้วห่อนแดด ฮะ เข้าก็ได้ปลาแล้ว มันนี่มันมีแนวมาใส่ด้วยพี่น้อง จะหากระสอบใส่เอา หมานคือเก่าครับผม ฮะ จังสิพี่น้องในมือมือละโตดิครับพ่อกินแล้ว โอ้ นี่ปลาคอหนึ่งแต้ม ปลาจะเดือดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าโตพี่น้อง ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปรุ่นอีกสามอัน ว่าจิมานบ่ โอเคครับ มาลุ้นอันสุดท้ายกัน อันสุดท้าย ว่างเปล่า อ่ะ มัดหมานพี่น้องหมานอันแรกคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อ ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว